มาตามติดกันอีกคดีหนึ่งครับหลังจาก สิบ ล้านเม็ดไปแล้วสืบเนื่องกันเลยจากการขยายผลเข้ามาเมืองชั้นในกันบ้างจากการ active ระหว่างจังหวัดระหว่างภาคมาจับกุมกันถึงในในส่วนของตัวเมืองเลยนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกซึ่งตำรวจภูธรนะครับโชว์ผลงานจับสองช่างรับเหมานะครับในคราวนี้เนี่ยเล็กๆน้อยๆ สองแสนห้าพัน เม็ดครับแต่เจอในตัวเมือง
โอ้โฮ
ทางด้านพันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมินะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เลยของผู้ต้องหาและของกลางยาบ้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยกว่า สองแสน กว่าเม็ดเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติดสองรายรายแรกนะครับคือนายประสิทธิ์พุ่มมาลา สี่สิบหก ปีอีกคนนึงก็คือนายชนินแสนสุขอายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรครับในข้อหามียาบ้านั่นแหละครับคือยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งแอมเฟตามีนเมต ไว้ในครอบครองและจำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะครับพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน สองแสน กว่าเม็ดนะครับมีรถยนต์เก๋งด้วยสีเทาทะเบียนกไก่งองูเจ็ดหกแปดเก้ากาญจนบุรีอีกหนึ่งคันละครับ
ไม่น้อยนะคุณ สองแสนห้าพัน เม็ดค่ะสืบเนื่องจากตำรวจชุดสายตรวจของสภ.เมืองพิษณุโลก
ครับ
ได้ออกตรวจตาในพื้นที่รับผิดชอบ พบว่ารถเก๋งคันดังกล่าวเนี่ยค่ะ ขับขี่มาตามเส้นพิษณุโลกบางกระทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ก็เลยให้เขาหยุดรถเพื่อขอตรวจสอบโดยนายประสิทธิ์พุ่มมาลาคนขับ
ครับ
มีนายชนินแสนสุขเป็นผู้โดยสาร เขามีท่าทีมีพิรุธ เจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจค้นภายในรถ พบยาบ้าจำนวน ห้า เม็ดซุกซ่อนอยู่ในกล่องกระดาษ ใส่ไว้ในช่องข้างประตูคนขับค่ะ
ครับ
ค้นต่อไปอีกพบยาบ้า สองแสนห้าพัน เม็ดอย่างที่คุณมินได้บอกไป
ฮะ
ห่อด้วยกระดาษสีเหลืองใส่กระสอบซุกซ่อนไว้ในช่องเก็บสิ่งของด้านหลังรถ ทางด้านหลังนี่แหละค่ะ เปิดกระโปรงท้ายมาเจอเลย จึงได้ตรวจยึดยาบ้าทั้งหมดไว้เป็นของกลาง เบื้องต้นนี่ค่ะ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าตนเองเป็นช่างรับเหมาอยู่ในเขตอำเภอในจังหวัดพิจิตร แล้วก็มีเอเย่นยาเสพติดเขาว่าจ้างให้ตนเองนำยาบ้าขึ้นไปส่งที่สุโขทัยโดยผ่านทางจังหวัดพิษณุโลกเป็นทางผ่าน ได้รับค่าจ้างเป็นค่าตอบแทนครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท ทำมาแล้วสองครั้งค่ะ โดยอีกรายผู้ต้องหานายชนินเขาบอกว่าเขาปฏิเสธไม่มีส่วนรู้เห็นนะนั่งรถมาเฉยๆ
ครับ
นายประสิทธิ์ชักชวนให้นั่งมาเป็นเพื่อนเท่านั้น แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจนะคุณผู้ชม นำตัวไปตรวจสอบหาปัสสาวะหาสารเสพติดในปัสสาวะค่ะ พบว่าเป็นสีม่วงทั้งคู่เลยคุณ อันนี้น่าตกใจแล้วยาบ้าล็อตนี้มีอักษรตัว
ครับ
วาย หนึ่ง ปั๊มตาหีบห่อที่บรรจุไว้ตรงกับยาบ้าล็อตเดียวกับที่ตำรวจจับกุมผู้ต้องหา หก ล้านเม็ดที่เราได้นำเสนอไปข้างต้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่จังหวัดแพร่นะคะ คาดว่ายาเสพติดทั้งหมดเป็นของชนกลุ่มน้อยตามแนวตะเข็บชายแดนที่ลำเลียงเข้ามาเพื่อส่งให้เอเย่นจังหวัดต่างๆ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งตรวจสอบขยายผลจับกุมถือว่าเป็นแก๊งใหญ่ ถ้ารวมกันแบบนี้แล้วข้างบน
นั่นสิฮะ
หก ล้านเม็ดข้างล่างเจออีก สองแสนห้าพัน เม็ดคุณ
แนวทางของการดำเนินพื้นที่ยาเสพติดท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า ข่าวแรกๆที่เรานำเสนอนั้นคือในส่วนจากภาคเหนือตอนบนนะครับลงมาในส่วนของภาคเหนือตอนล่างแล้วนำเข้าสู่ตัวเมืองชั้นในความหมายก็คือปริมณฑลรวมถึงกรุงเทพมหานครแต่จังหวัดภูธรอย่างของเราเนี่ยอย่างเช่นจังหวัดพิษณุโลกเองถือได้ว่าเป็นจังหวัดสี่แยกอินโดจีน
ค่ะ ค่ะ
ไปทางใดก็ได้จะเห็นได้ว่าตัวผู้กระทำความผิดเองเนี่ยเป็นช่างรับเหมาอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยแต่มาขนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรพิษณุโลกผ่านไปในส่วนของจังหวัดสุโขทัยเองก็ติดจังหวัดตาก
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าเป็นการขนย้อนเส้นทางแต่จากการหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่จะเห็นพฤติการชัดเจนว่าจากปกติขนมาจากเหนือลงใต้
อืม
คราวนี้ขนจากใต้ขึ้นเหนือ
ขึ้นเหนือค่ะ
นั่นหมายความว่าต้องมีแหล่งพักพิงอันนี้ผมขออนุญาตไม่ได้หมายความว่าไปเต้าข่าวหรือว่าเป็นพิสูจน์หลักฐานแทนตำรวจแต่ดูจากเส้นทางที่ให้ข้อมูลมาจากเนื้อข่าวเราเนี่ย
ค่ะ
เห็นได้ว่าการสกัดกั้นยาเสพติดอันเข้มแข็งของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือส่วนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่ทหารหรืออสต่างๆเนี่ยเข้มแข็งและการข่าวนั้นชัดเจนลงมาก็เจอจะไปขึ้นเหนือย้อนกลับไปก็โดน
ก็ยังเจออีก เพราะฉะนั้นที่บอกคุณผู้ชมไปค่ะ
นี่แหละฮะ
ว่าต้องให้ความร่วมมือนะ ไม่ใช่ว่าเจอด่านแล้วไปหงุดหงิดเจ้าหน้าที่ตำรวจโอ๊ยตั้งอะไรกันนักหนาจะรีบ
ถูกถูกถูก
ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องกลัวคุณมินด้วยนะ
<laughs> เลิกลัก
ไม่ต้องเลิกลัก
เลิกลักเลิกลักฮะเลิกลักเปิดมาเลิกลักตลอดฮะผมบอกเลยสารภาพครับเจอตำรวจไม่ค่อยได้เห็นสีกากีโบกหรือว่าตำรวจบวกท
ค่ะ
<laughs> หารโบกเลิกลักไว้ก่อนนะ เหมือนทำอะไรผิด
<laughs> เหมือนมีพิรุธนะแต่จริงๆไม่มี
เหมือนมีพิรุธแต่เปล่าหรอก ไม่มีอะไรเขาก็สวัสดีครับแหละตามปกติแล้วไปไหนมาครับไปเที่ยวมาครับรับตามปกติคือเผื่อเราเพลียบ้างอะไรบ้างเขาเช็คหลายอย่างหนึ่งเช็คว่าเราเพลียไหมเมาหรือเปล่าเดินทางไกลไหวไหมเขามีจุดให้ช่วยเหลืออยู่นอนพักก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม จุดบริการประชาชนที่ฉันเคยไปขอดื่มกาแฟด้วยเดินทางไกล
อืม
ดีมากๆ
เรานี่แวะกินหลายทางเลยนะ